สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของดาวรุ่งขั้นเทพของ AC มิลานกันดีกว่านะครับ ตัวของเขาเนี่ยมีชื่อว่าฟรานเชสโก คามาดานะครับ ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็อายุเพียง 14 ปีเท่านั้นเอง ตัวของเขาเนี่ยเตะอยู่ในทีมเยาวชนของปีศาจแดงดำ AC มิลานนะครับ ซึ่งบอกกันเลยว่าค่าเฉลี่ยในการยิงของเขาเนี่ยเออร์ลิงฮาลันที่ว่าแน่เนี่ยนะครับผมก็ยังสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ ตัวของเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5.5 ลูกต่อเกมก็คือแฮตทริกทุกเกมนะครับผมนี่สถิตินึกว่าโบยานนะครับ โหดอะไรขนาดนั้นนะครับผมวันนี้พามาดูสถิติของเขากันสักหน่อยดีกว่านะ โดยได้หยิบยกสถิติจาก 3 ฤดูกาลมาเล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือฤดูกาล 2017-2018 ฤดูกาล 2018-2019 ฤดูกาล 2019-2020 ทั้ง 3 ฤดูกาลนี้นะครับ ตัวของเขาลงเล่นไปเพียง 87 นัดเท่านั้นเองนะครับผมแต่จำนวนประตูที่ยิงเนี่ยถ้าผู้ชมลองคิดดูสิว่าถ้าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5.5 ลูกอ่ะมันจะยิงเยอะขนาดไหนนะครับ ในฤดูกาลแรกเนี่ย 2017-2018 ตอนนั้นอายุ 8 ขวบนะครับ ยิงไป 247 ประตูจากการลงสนาม 40 เกมนะครับ โอ้ my god ลง 40 ยิงไป 250 นะครับผม อะไรขนาดนั้นนะครับ มันจะเวอร์อะไรขนาดนั้น ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าในฤดูกาลถัดมาเนี่ยนะครับลงน้อยหน่อยฤดูกาลแรกลงไป 40 ถูกไหมฤดูกาลถัดมาเนี่ยลงมา 31 นะครับผมยิงไป 172 ลูกนะครับถ้าลง 40 ก็คงยิงเกิน 200 ลูกอย่างแน่นอน จากนั้นนะครับผมคามาด้าเนี่ยนะครับเล่นน้อยลงไปอีกนะในฤดูกาล 2019-2020 เนี่ยก็ลงไปเพียง 16 เกมเท่านั้นแต่ยิงประตูไปถึง 64 ลูก เท่ากับว่าใน 3 ฤดูกาลใน 87 แมตช์ที่เขาเล่นมาเนี่ยนะครับผมยิงไป 483 ลูกนะครับและล่าสุดนี้เองเนี่ยหลังจากเปิดฤดูกาลมาก็ยิงไปอีกแล้วนะครับผมตัวของเขานะปัจจุบันนี้เนี่ยเล่นให้ทีมชาติอิตาลีอยู่ในชุด U15 นะครับแล้วก็เล่นให้กับมิลาน U17 อยู่ ถือได้ว่าเป็นอนาคตแห่งโลกฟุตบอลและอนาคตแห่งอิตาลีอย่างแท้จริงเลยนะครับคนอะไรมันจะยิงเยอะขนาดนั้นนะครับผมลองไปดูนะครับเดี๋ยวเราเอาคลิปของเขามาฝากกันสักเล็กน้อยก็แล้วกัน ซึ่งตัวของเขาเองก็จริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่กับ AC มิลานมาโดยตลอดเลยนะครับโดยที่ตัวของเขาเนี่ยยังไม่ได้ไปเล่นทีมอื่น แต่อันนี้พูดไว้ก่อนนะว่าเก่งในทีมเยาวชนเนี่ยมันมีกันเยอะแยะนะครับยิงกัน100ลูก ยิงกันแบบโอแฮตทริกทุกนัดเนี่ยนะครับมีกันเยอะนะครับแต่พอมาเจอบอลอาชีพจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าบอลในระดับเยาวชนกับบอลในระดับอาชีพแบบมันคนละเรื่องกันความจริงจังมันแตกต่างกันนะครับถึงแม้ว่าโอเคบอลในระดับเยาวชนแล้วอยู่ในสโมสรดังอ่ะแน่นอนแหละมันต้องเป็นระดับสูงในเยาวชนอยู่แล้ว แต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ skill gap แบบมันเริ่มที่จะห่างกันน้อยลงเรื่อยๆไงเพราะว่าถ้าโอเคเรามาอยู่ในอายุเด็กอ่ะเด็กคนนึงเก่งมากๆโดดเด่นกว่าคนอื่นเลยแต่เด็กคนอื่นยังไม่ได้พัฒนาตามมาถูกนะ มันก็เปิดโอกาสให้เด็กคนนั้นนี่คือแบบยิงกระจุยไงครับผมแต่พอแบบโตขึ้นมาคนอื่นๆมันเก่งตามกันทันแล้วไงร่างกายมันพัฒนาขึ้นมาเหมือนกันแล้วไงมันมีการชนมีการปะทะกันมากขึ้นนะครับมันมีแบบการตัดเกมมีเกมที่มีความซับซ้อนเล่นเป็นระบบมากขึ้นตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เราจะไม่ได้เห็นแบบว่าโอ้คนอะไรมันยิงแฮตทริกทุกนัดในแบบฟุตบอลระดับอาชีพเออร์ลิงฮาลันเนี่ยก็คงจะเป็นตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับผมที่พอจะทำได้เมื่อวานก็ยิงไปอีกแล้ว2ลูกนะครับถือได้ว่าเป็นมนุษย์ปีศาจอย่างแท้จริงนี่คือจอมมารบูกับร่างมาเกิดจากดราก้อนบอลหรือเปล่านะครับโหดอะไรขนาดนั้นและนี่ก็คือเรื่องราวของดาวรุ่งอิตาลีขั้นเทพที่ยิงไปเกือบ500ลูกภายในการลงสนามเนี่ยไม่ถึง100นัดด้วยซ้ำนะครับโหดอะไรเบอร์นั้นนะครับผมกับตัวของฟรานเชสโกคามาดายังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ